อยู่บ้านกระนมอยู่
เต้นรถแห่มื้อนั้นกำลังม่วน อีเหน่านี่บัดชวนมา
อันนี้ปะน้องเคียนี่นะมาคือเก่า
รถแห่นะ
ทีมงานนั่นแล้ว
รถแห่บ่
เออตัวไปในถ่าทำเรียน
เออ โอ๊ย ไปซั้นน่ะหนูเรา
อันบ่แม่นรถแห่โตเธอเต้นได้
ตัวใด
โตอันเขาเปิดทางอันมั่งไพ่พี่นั่นอยู่อันพี่ผาเต้นพี่
มอเตอร์สเปด
เทคนะ
เอามาเบิดขนาด
รถคือ รถเครื่องเสียงบ่ โอ้ย หนู มา เออ ไร่นี่น่ะแล้วล่ะบ่นี่
ยังประธานวาดเขาครับ
ปากบ่แดงปานใดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ปากประเด็นไปได้พี่น้องเพราะว่ารีบหายเพราะได้อันใหม่ครับ
นางกำลังสิ
มาขาดนาค่ะ งานนี้หนูจะรอดไหมเนี่ย
อืม มึงต้องซ้อมไว้เดี๋ยวแม่มึงเรียกโตอีก กลับไปเรือน ยืนทำใจซะก่อน <laughs> มันยืนทำใจหรือมันยืนหยังวะ เออ ยืนถ่ายนี่แล้ว อืม
โอ้ยสิรอดไปได้เอื้อยเอ้ย
อืม อืม <laughs> สิรอดบ่เด้ว่าซั้น
พี่น้องอีเอื้อยสิลงหน้าแดดออกซ้ำ
โอ้ แดดคือออกวะ
แดดคือออก
แสบตา ไว้ข้างหนึ่งบ่
โอเคนมหนู
นมออกซะ
นมออก พี่น้อง
ตกกล้าพี่น้องจ้า เอาจากตานี่สี่ตานี่บ่
สี่ตา
อืม สี่ตาจ้า
โอ้ยสิรอดไม่ได้เอื้อยสิตายกลางหน้านะเพื่อน
บ่ เลี้ยวแนวใดมึงรู้จักอยู่บ่
จ้าจุค่ะ
เออ ไป ไวๆโลด เออ อืม อืม <laughs> ยังห่วงสวยน่ะก็ปานนั้น เออ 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 แคทมึงบอกมันเด้อกำข้างใดน่ะ จะได้มันลงนะฮะ มันตีแอลซะเด้อ อืม อืม อ๊ะ อีเน่ามึงเอ้ย มันอันนี้บ่ได้ได้เด้ เอายับออกจากคันแน่
เด็กก็แพ้
ยับออกจากคันแน่
อ๋อยังอาจจะใคร
พูนกำข้างซ้ายนะกำข้างซ้าย สิหว่านก้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกพี่น้อง อืม อืม เข้าเฮียงคัน ข่มลง เอาอืม <laughs> ข่มลงมันสูงทางนั้นน่ะ เออ อืม สังเกตกล้ามกระเทยพี่น้อง ปานลำตาล ว่าสิไปหาเห็ดกับมัน สิไหวบ่กู หือ <laughs> สามตา
เตรียม
สี่ตา
เตรียมสิโป๊บโหลดกระเทย โอ้ย
อืม อืม
จะเป็นหยังบาทนี่
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เออ แบบนั้นแหละ อืม
โอ้ย
อืม
รถยอดข้างหน้าแล้ว
กีมึงน่ะ เออ ดินเขากีภาษา ข่มลง
สูตรกระสูตรสีขาวเนาะ
อ่าหยุดกับข้าวคนนี้
แม่ไปโลด
ช่องหางรถลงแล้วก็แขนไปบัดนี้
อืม เอาถ่านี่ อืม
โอ้ยพาดสิถือตีนน่ะเนาะ
อืมเดี๋ยว อืม กีหลูนเบิดนะพี่น้องเอ้ยกีนะ หลูนเบิด อืม อืม <laughs> ร้อยเข้ามากลาง กลาง เออ สาขาหน้าของกะเทย <laughs> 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 เออ ทางเทิงทางเทิง อืม <chuckles> ข่มลงข่มลง มันสูงทางเทิงน่ะข่มลง <laughs> เออ <laughs> <laughs> พอพอ ข่ม เออ <laughs> <laughs> พี่พี่พี่เฮียงคันเฮียงคัน เอา เอา รถสี่เกียร์มันขับเป็นอยู่มันวะ แต่ว่าสามเกียร์น่ะหนูหนูขับบ่เป็น นี่นี่นี่ข่มลงนะที่มันเป็นคู่นะ เออ ลูบลงลูบลง เดี๋ยวมึงไถนาเป็นนี่เดี๋ยวมึงก็ได้เมียบ่ยากดอก
หนูไม่เอาเมียหนูจะเอาผัวค่ะ
ห้อยเฮ็ดนาเป็นแล้วก็เฮ็ดนาเฮ็ดนาสู่เมียกินแหละเนาะ นี่เด้อนี่มึงเห็นอยู่นี่บ่อนมันเป็นคู่นี่ เอ้ย นี่นี่นี่ <laughs>
น้องรถนะพี่น้องเอ้ย
นมกะลุดพอนม เบิ่ง เบิ่งว่าบ่อนใดมันยังอันยังสูงน่ะยังเป็นคู่นั่น เฮาก็เบิ่ง นั่นเด้น่ะทางหน้าน่ะ เห็นอยู่ทางเทิงน่ะ <laughs> ความเคี้ยวยืนหนึ่งเด้อค่ะ ปีแล้วนี่จักได้กล้าตอนวันที่เท่าใด หากภายในเดือนนี้แหละ ลืมแล้ว บ่มีรูปเก่า แต่ว่าปีที่แล้วนี่ได้ดำนาน่ะช่วงต้นเดือน ต้นเดือนมิถุนาพี่น้อง เดือนหก ประมาณวันที่สิบนี่แหละ สิบ สิบกว่านี่แหละมั้ง
เรื่อยจะเป็นลม
ดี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  อืม กูย้านมึงคันกีอยู่มื้อนี้นะ บ่แม่นว่ามึงคันญ้อนว่าอยากผู้ชายดอก กูย้านมึงคันญ้อนอั่นน้ำกัดกีมึงนั่น <coughs> มันบวมไปแล้วทางนั้นนะพอแล้วพี่ ปานบักไข่เด้อบัดนี้เด้อ เออไปปานบักไข่ เอาให้กะเร่งมานี่ อืม เอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> กูสิได้แปลงโหลดอยู่กูเบิ่งนี่เออ มา อีเวนมึงเอ๋ย <laughs> แม่เป็นแม่เฮี้ยงคัน อืม พอพอสิมอกแล้ว มีแต่ถ่าท้ายหูดพู้นแหละ เป็นได้นักโย
ตายค่ะ
เอาโหลดมา <laughs> <laughs> เหยียบกระเทยตายมึงดู ให้มันเป็นข่าวดู เออ
กระเทยตายเขาก็ได้เลี้ยงลูกผู้เดียวแล้ว
<laughs> ผัวมึงติดคุก
ผัวติดคุก
<laughs> โอเคพี่น้อง บอมึงไทยได้อยู่ โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่ค่ะ
บ่ได้นักปานใด อืม <laughs> กูก็ว่าอยู่กูเบิ่งแตะกร้ามมึงนะ อ๋อ
รุดแล้วคนพ่อใหญ่ก็บ่มีมือ
อืม
เบรกเบรก
ดึงตัวนั้น
ดึงคืนดึงลง
ไปดึงตึกมากับหานั่น
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตาม
สิเอาโอ่งใหญ่ๆก็บ่ซื้อเสือผัดบ่มีโอ่ง
ว้าจิตตกว่าไปได้ต้องไปเล่นน้ำซะก่อน
พู้นลงหนองใหญ่โลด
บ่มี
มึงสิกล้าอยู่ <laughs>
น้ำเลิก
เลิกก็บ่ได้สอกะเทยตัวนี้มันบ่ได้ย้าน <laughs> มึงขอปู่ลงหน่อยเด้อ เขาสิลงหนองน่ะเด้อ อืม เขาย้านปู่
สิว่ามาแต่ไสล่ะสิว่า
เออ